โรงเรียนบ้านดอนสันติ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหา SARAKHAM เขต สาม ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ สิบสอง ตำบลแห่ใต้ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหา SARAKHAM มีเนื้อที่ เก้า ไร่ สอง งาน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน บริหารงานโดย นายอนุศักดิ์อินทบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนสันติ
โรงเรียนบ้านดอนสันติ จัดการศึกษาภายใต้นโยบาย SARAKHAM สามโอเค เด็กสารคามสาม ได้เรียน เรียนดี มีความสุข เย้ นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนสันติ อ่านเด่น เน้นเขียนได้
โรงเรียนบ้านดอนสันติ จัดการศึกษาภายใต้นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหา SARAKHAM เขต สาม ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียน ได้เรียน เรียนดี มีความสุข โรงเรียนบ้านดอนสันติ มุ่งเน้นพัฒนาทักษะด้านการอ่าน และการเขียนของผู้เรียน โดยใช้กิจกรรม อ่านเด่น เน้นเขียนได้ ด้วยบันได ห้า ขั้นขั้นที่หนึ่ง ฝึกอ่านพยัญชนะ ผู้เรียนเรียนรู้ท่องจำ อ่านออกเสียงและฝึกเขียนพยัญชนะในภาษาไทย โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่าน และสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยต้องฝึกอ่านอย่างสม่ำเสมอ และคัดด้วยตัวบรรจงอย่างสวยงาม บันไดขั้นที่สอง ฝึกอ่านสระ ผู้เรียนฝึกอ่าน ฝึกเขียน ท่องจำ และทำความเข้าใจสระในภาษาไทย โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่าน และสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย บันไดขั้นที่สาม ฝึกอ่านคำที่มีวรรณยุกต์ ผู้เรียนฝึกอ่านและเขียนคำที่มีเสียงวรรณยุกต์ เช่น การผันวรรณยุกต์ในอักษรสูง การผันวรรณยุกต์ในอักษรกลางและอักษรต่ำ การผันวรรณยุกต์ที่เป็นคำเป็นและคำตายเป็นต้น โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่าน และสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย
อ่ะ
บันไดขั้นที่สี่ สะกดคำในมาตราตัวสะกด ผู้เรียนฝึกอ่านและเขียนคำที่สะกดในมาตราตัวสะกดทุกมาตรา โดยเริ่มจากมาตราตัวสะกดที่สะกดตรงตามมาตรา และไม่ตรงตามมาตราตามลำดับ โดยเน้นฝึกอ่านจากคำพื้นฐานในภาษาไทยเป็นหลัก บันไดขั้นที่ห้า อ่าน คิด วิเคราะห์ เขียนสวย ผู้เรียนฝึกอ่านคำ ประโยค บทความ หรือเรื่องราวได้คล่อง ผู้เรียนฝึกออกเสียงรอเรือ ลอลิง คำควบกล้ำได้ชัดเจน ผู้เรียนฝึกอ่านร้อยแก้ว ร้อยกรอง และสามารถจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้ ผู้เรียนฝึกเขียนเรื่องราวจากภาพ จากข้อความ หรือเขียนตามจินตนาการได้ ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะการเขียนพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ ตามรูปแบบการเขียนอักษรไทย สะอาด สวยงาม เป็นระเบียบ และถูกต้อง ในทุกขั้นบันไดของการฝึกทักษะการอ่าน จะควบคู่ไปกับการฝึกทักษะการเขียนเสมอ นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนสันติ ได้รับการฝึกทักษะจากการอ่านเด่น เน้นเขียนได้ เพื่อพัฒนาไปสู่การอ่านคล่อง ต้องเขียนสวย ในด้านการอ่าน ผู้เรียนสามารถอ่าน คิด วิเคราะห์ เรื่องที่อ่านได้ โดยผู้สอนมีการให้ผู้เรียนได้ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกคัดลายมือในช่วงชั่วโมงซ่อมเสริม ให้ถูกต้อง สวยงาม ตามรูปแบบการเขียนอักษรไทย โดยใช้ตัวอักษรตามแบบกระทรวงศึกษาธิการอยู่เสมอ อ่านเด่น เน้นเขียนได้ พัฒนาต่อยอดไป สู่การอ่านคล่อง ต้องเขียนสวย นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนสันติ ได้รับรางวัลจากการอ่านและการเขียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรม สืบคันลองท่องจำบทอาขยาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมเสนาะสารอ่านทำนองเสนาะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมแข่งคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เนื่องในวันพระสุนทรพิพิธ บุญคุณลาน อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมแข่งคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก วันพระสุนทรพิพิธ บุญคุณลาน อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการฝึกทักษะการอ่านและการเขียน ส่งผลให้ผู้เรียน โรงเรียนบ้านดอนสันติ มีคะแนนเฉลี่ยในการทดสอบการอ่านระดับชาติของผู้เรียน อาทิ มีคะแนนเฉลี่ยในด้านของการอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่อง สูงกว่าระดับประเทศในทั้งสองด้าน จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรายวิชาภาษาไทย มีผลการทดสอบระดับชาติสูงกว่าระดับประเทศ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านดอนสันติ ได้รับรางวัล โรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชา เพิ่มขึ้นร้อยละสามขึ้นไป จากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมอ่านเด่นเน้นเขียนได้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีพื้นฐานการอ่านออกเขียนได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อนำไปสู่ความเข้มแข็งของการเรียนรู้ตลอดชีวิต การอ่านการเขียนเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งในการเรียนรู้ ทำให้เกิดความรู้ ความสามารถ ส่งเสริมให้เกิดทักษะการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ ประยุกต์ใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตได้ การเรียนรู้ไม่ได้มุ่งพัฒนาเพียงการอ่านเท่านั้น แต่ยังต้องนำมาสัมพันธ์กับการเขียนอีกด้วย เพราะทั้งสองทักษะเป็นทักษะการสื่อสารที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน เป็นพื้นฐานสำคัญในการเชื่อมโยงประสบการณ์เดิม สู่กระบวนการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต
SARAKHAM สาม โอเค